โอ้โห กลิ่นนี่โอ้โหหอมฉุย สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะฮะวันนี้มีหนึ่งเมนูที่ผมจะเอามาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ซึ่งอตอนแรกๆก็เห็นไปแล้วเนาะว่ามันคือทุเรียนนะครับ ช่วงฤดูกาลเนี้ยเป็นฤดูของทุเรียนนะช่วงเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยนะครับทุเรียนก็ออกสู่ตลาดผลไม้นะครับ ทุเรียนเนี่ยมันเป็นราชานะครับ ราชาของผลไม้เลยนะ บ้านเราเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดเนาะทุกๆปีเห็นอออกมาเยอะแต่ว่าราคามันไม่เคยลดเลยนะ ผมไปซื้อมาเนี่ยทุเรียนที่ผมซื้อมาเป็นทุเรียนพันหมอนทอง ผมมีหลายพันมากเลยเนาะก้านยาวหมอนทองชะนีนะครับแล้วก็จะมีแบบแถบๆทางภาคอีสานอะไรก็มีนะเดี๋ยวนี้ทุเรียนพันธุ์ใหม่ออกมาเยอะมากที่ฮิตๆเลยก็คือ หมอนทองนะครับก็จะเห็นนะปัจจุบันนี้ราคาก็มีตั้งแต่มีคนจัดโปรด้วยนะทุเรียนนี่ยังมีโปรอ่ะก็จะมีตกเกรดกับที่เข้าเกรดเนาะตกเกรดก็จะถูกหน่อยเอาเป็นว่าประมาณสักเก้าสิบเก้าจนถึงหลายร้อยอ่ะหลายเป็นหลักพันก็มีเนาะถ้าแบบว่าทุเรียนเขาดังๆอ่ะแต่ของผมซื้อมาเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบเลยซื้อมาสองลูกนะฮะอันเนี้ยเป็นทุเรียนที่มันสุกแล้วนะเป็นทุเรียนที่สุกแล้วก็คือพร้อมกินได้เลยแหละนะครับออกจะสุกจัดด้วยซ้ำไปผมชอบกินแบบนี้นะชอบกินแบบนี้แต่ว่า มันจะมีเรื่องของทุเรียนดิบทุเรียนที่ยังไม่สุกเก็บก่อนเก็บก่อนกำหนดอ่ะรีบขายก่อนเพราะจะได้ราคาสูงอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีอันนี้ไม่ได้พูดถึงแม่ค้าทุกคนนะบางคนเท่านั้นที่จะเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยก็ไปแบบตัดแล้วก็มาขายแล้วก็แพ็คแพ็คให้เรามากินที่บ้านอือหือ นึกว่าอะไรกรุบกรุบอ่ะ <laughs> กินกรุบกรุบบางทีกินไม่ได้เลยนะครับวิธีแก้ของเขาก็คือใครมีหม้อทอดไร้น้ำมันเขาก็จะเอานั้นอะไปย่างในหม้อทอดไร้น้ำมัน สิ่งที่ได้ก็คือมันจะทำให้นุ่มนะครับมันจะไม่ได้แข็งเหมือนเดิมเนาะมันจะทำให้นุ่มขึ้นแต่ว่าความหวานมันก็จะไม่ได้หวานขึ้นอ่ะเออมันก็ทำให้พอกินได้จากกินไม่ได้เลยเสียความรู้สึกไปเลยอย่างเงี้ยพอเอามาใส่หม้อทอดก็จะทำให้กินได้นะครับนุ่มขึ้นอ่านะครับอันนั้นก็จะรู้สึกว่าไม่เสียดายตังไปหน่อยละอืมนะอันนั้นคือทุเรียนดิบนะส่วนทุเรียนสุกเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยเห็นใครเอามาย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับบางคนก็บอกว่า ทุเรียนมันสุกดีๆมันอร่อยของมันดีๆเนี่ยเอามาย่างทำไม เสียเสียหมดอะไรเงี้ย แต่แต่อยากรู้ไงอยากรู้ว่าเออพอย่างแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงจะได้แบบ ลองให้เลยไม่ต้องแบบไม่ต้องมาลองเองจะได้รู้ว่าเออรสชาติมันแตกต่างแต่ ถ้าผมย่างอะไรเสร็จแล้วมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเนาะนะครับอ่ะพูดเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะเอาเนี่ยไปใส่ ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันขนาด สองจุดห้า ลิตรนะครับยี่ห้อไฮเออร์นะครับผมใช้มาตั้งแต่ สองปีที่แล้วแล้วอะดูใช้จนสึกอะแต่มันยังใช้ได้ดีอยู่นะมันเป็นระบบแมนนวลเนาะ หมุนลานก่อนที่ผมจะเอาทุเรียนเข้าวางเนี่ยผมก็จะลองด้วยกระดาษไขก่อน นะครับ อันนี้จะช่วยไม่ให้มันติด ในหม้อทอดเนาะ ไม่รู้เลยมันจะติดหรือไม่ติดเดี๋ยวป้องกันไว้ก่อน นะครับขนาด สองจุดห้า ลิตรอืม ทุเรียนผมมัน ตั้งสองลูกอะคงใส่ไม่หมดอะนะครับเดี๋ยว ผมว่าผมเลือกเอาพูใหญ่ๆไปย่างดีกว่านะ อ่า ผมเอาพูนี้นะ นี่ ครับอืม แล้วก็เอา อันนี้อีกอันหนึ่งดีกว่า อ่ะ อีกอันหนึ่งคงใส่ไม่หมดประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในหม้อทอดกัน อ่าไปก่อนนะจ๊ะลูกรัก <laughs> ใส่เข้าไปเราจะใช้อุณหภูมิที่สองร้อยองศาเลยนะครับสองร้อยองศาเซลเซียสนะฮะอันนี้สูงสุดของหม้อทอดไร้น้ำมันส่วนใหญ่ละ ส่วนเวลานะครับเราจะตั้งที่สิบนาทีก่อนนะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ เก้านาทีกว่าละจะจะสิบแล้วนะครับ กลิ่นคือแบบ หอมอะหอมเหมือนทุเรียนทอดอะนะกินนะ อ่าครบสิบนาทีแรกแล้วนะครับมาดูกันนะ ว้าว <laughs> มันเพิ่มความน่ากินไปอีกเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาไปกลับด้านก่อนนะ อืม โอ้ข้างนอกมันจากเมื่อกี้มันจะเต่งๆนะครับมันจะกลายเป็นนิ่มๆเหมือนแบบ เหมือนฟองน้ำเลยนะ ร้อนอยู่อะทีแรกว่าจะใช้ถุงมือ แต่ไม่น่าจะไหวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอกลับด้าน นี่ขนาดกระดาษไขนะครับยังมีติดอยู่บ้างนะ อ่ะ อันนี้พยายามจะกลับด้านมันโอ้โหเล่นซะเกือบเละเลย กลับด้านเสร็จแล้วรอบที่สองนี่ยังจะใช้สิบนาทีเหมือนเดิมนะจะลองดูนะครับอ่ะ รอบที่สองครบสิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะ โอ้โห กลิ่นนี่โอ้โหหอมฉุยไปเดี๋ยวลองไปดูนะครับ อ่ะ คือกลิ่นเนี่ยมันหอมมากเลยนะสำหรับคนที่ชอบทุเรียนนะนะครับเอาไปทำในบ้านก็ได้เนี่ยคือแบบ ไม่ได้ไม่ได้มีกลิ่นเหม็นอะไรแต่คนที่ไม่ชอบทุเรียนนะอาจจะมีมีเอฟเฟกต์อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาไปดูนะ อันนี้จะใช้ถุงมือหรือว่าใช้อะไรคีบมันก็คงลำบากอ่ะมันต้องยกไปทั้งแบบ กระดาษไขเนี่ย อ่ะ อืม เราค่อยๆเทเนาะ ดูแล้วโอ้โห มันเหมือน มันเหมือนกล้วยเชื่อมเลยอันนี้คือทุเรียนคือแบบ สุกจัดเลยไงที่ผมเอามา ถ้าเกินกว่านี้อีกหน่อยก็คือ เอาไปทำอะไรข้าวเหนียวทุเรียนได้เลย แต่ผมชอบกินแบบนี้นะแบบสุกจัดๆเลยอย่างเงี้ย จากที่หยิบกิน เป็นพูได้ดีๆเอามาย่างซะ เป็นแบบนี้เลยอะเห็นไหม อันนี้ขนาดกระดาษไขนะมันยังติดอะ ติดหน่อยๆนะครับถ้าไม่ได้ลองนี่โอ้โห จะต้องแบบ เสียเนื้อทุเรียนไปกับหม้อทอดแน่ๆ อ่า ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดู เรียบร้อยแล้วสำหรับ ทุเรียนย่างนะครับครั้งแรกในชีวิตเลย ไอเมนูเนี่ยที่จริงว่าจะทำปีที่แล้วแล้วนะแต่ยังไม่มีเวลานะครับไม่มีโอกาสได้ทำก็เลยมาทำครั้งนี้ ทุเรียนที่ได้เนี่ย มันเป็นทุเรียนสุกแก่จัดมากเกือบที่จะแบบเอาไปทำแบบข้าวเหนียวทุเรียนได้เลยนะครับ ก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะจากที่ถือกินได้ดีๆนะเอามาทำซะ เละเลยอ่ะเดี๋ยวลองชิมให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ กลิ่นนี่ก็คือหอมอะ ต้องใช้ช้อนนะ อืม คือทุเรียนปกติมันก็อร่อยอยู่แล้วอะแต่ถ้าเอามาทำแบบเนี้ยมันเหมาะกับคนที่ชอบแบบทุเรียนแบบเละๆเป็นขนมเป็นอะไรอย่างเงี้ย ไอตัว ไอตัวที่มันเป็นไหม้ๆแห้งๆอย่างเงี้ยนะมันทำให้มีกลิ่นออก มันให้ให้มีกลิ่นออกกลิ่นทุเรียนคล้ายๆกลิ่นทุเรียนทอดอะเหมือนมันเผามันทอดอะไรเงี้ยนะ อืม มันอร่อยไปอีกแบบ มันก็คล้ายๆกับการ กินทุเรียนสดมันก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งเนาะมันจะได้กลิ่นของธรรมชาติกลิ่นของทุเรียนแต่ถ้าเอามาย่างอย่างเงี้ยมันจะได้แบบคล้ายๆขนม คล้ายๆทุเรียนย่างทุเรียนทอดอร่อยไปอีกแบบหนึ่งครับอ่าแล้วแต่คนชอบเลยนะลองไปทำดูนะครับไม่ต้องทำเยอะหรอกผมก็ได้เอาแบบสักพลูนึงนะฮะก็เป็น เอออะไรใหม่ๆที่มาย่างขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมยังมีเมนูใหม่ๆที่ทำด้วยหม้อทอดแล้วก็ทดลองทำอะไรเงี้ยให้รู้ไปเลยนะครับใครอยากทำตามก็ทำโอ้ถ้าทำแล้วเป็นอย่างนี้ไม่กินดีกว่าไม่เอาก็เราจะได้ไม่ต้องทำไงนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ จัดการหมดอยู่แล้วอันเนี้ย